โอเคก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมอาชิตาวันนี้เราอยู่กันใน Roblox นะครับผมซึ่ง วันวันนี้ผมจะมาเล่นอาด่านนี่ครับ Zombie Uprising หรือหรืออะไรสักอย่างที่ที่มันแปลว่าจลาจลนะเออ ก็มันเป็นเกมแบบว่ายิงซอมบี้แล้วทุกคน ผมเห็นว่าเกมนี้มันน่าสนใจดี เลยอ่ะเออมันมาเล่นเลยละกันซึ่ง ก็ตามนี้ฮะอ่านไม่ออกฮะเข้าไปเล่นเลย กับ S Add Mode คืออะไรไม่รู้ มาผมเล่นดัน อันนี้แล้วกัน ข้างล่างนี่ผมยังเล่นไม่ได้ ผมไม่รู้ว่าผมเวลไหนแล้ว ผมก็เล่น ไม่ได้แต่ก็จำไม่ได้แล้วนะทุกคน มา อันนี้ hard mode นะ โอ้โหดนตรีโคตรเร้าใจมากเลยพี่ ตอนนี้เกมกำลังจะเริ่มแล้ว เกมเริ่มแล้ว แต่ผมยัง โหลดไม่เสร็จ What the <laughs> โอเคทุกคนผมก็ อ่าฮะ อ๋อฮะ ขั้นที่สองปลดล็อก ต้องปลดล็อกปืนพวกนี้ก่อนถึงจะปลดล็อกอ่าปืนขั้นต่อไปได้นะก็ ผมใช้อะไร ปืนนี้เหรอ อ๋อ ปืนนี้นี่หว่า อันนี้ก็แต่งปืนได้ฮะ มันก็ประมาณนี้ อันนี้ที่ผมอ่า อันนี้นี่หว่า อันนี้แต่ง skin ได้ฮะ แต่ก็โอ้ skin ก็เอาเรื่องอยู่นะ ป้าเราไปเล่นกันเลยมา โอเคทุกคน เราทำกันมาแล้ว กำลังเสริมมาแล้ว โอ้อยู่ไหนกันเนอะ โอ้โห เล่นยากนะเนี่ย โอ้โห เอาดิ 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 เรามีเป็นร้อยนัดอะ โอเค โอ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยวโหลดแป๊บนึง สวย อุ้ยเกือบตาย หน้าจอมันลื่นมากเลยทุกคน เอาล่ะผมขอเอ่อไปเปิดพัดลมแป๊บนึงนะทุกคนอาจจะได้ยินเสียงลมนะครับ ก็ขออภัยด้วย อันนี้ อาร์ พี จี อันนี้ปืนพก โอเค นี่คือวิ่ง อ่ะฮะ กระสุน แย่ มา เดี๋ยวผมอ่าประจำบานอยู่ข้างล่างเอง วิ่ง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  อันนี้คืออะไรเอ่ย โอ้โอ้ลากหัวคมคมเอาดิ เอาดิ โอ้ย มันมีตัวอึดด้วยนะประเด็น มันมีตัวที่อึดด้วยนะ แย่ว่ะ รอบหน้าเดี๋ยวผมเอา sniper มาละกัน แต่ว่า sniper มันจะปลดล็อกได้ยังก็ไม่แน่ใจฮะ เอากระสุนหมดอีก ลืมเห็นฮะ ขอโทษ โอเค โอเค ผมว่าผมเอาอยู่นะ ข้างล่าง แค่อย่ายืนอยู่เฉยๆอะเออ <laughs> ไอ้เย็ดเข้ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอึดเกิน อึดเกิน เกินปุยมุ้ย โอ้โห มีซอมบี้ใส่ชุดเกราะด้วย โอ้เดี๋ยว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 แย่ละ โอ้ย โอ้ยแย่แล้ว reload เร็วๆเพื่อน ขอบัฟก่อน สวย ความเสียหายคูณสอง แย่แล้ว แย่แล้ว ฟ ฟาริตาโฮ สวย โอเค หุย เกือบไม่รอด ฮัลโหลโว <laughs> เฮ้อซ่อมฮะ ไปเดี๋ยวผมขอขึ้นข้างบนก่อนนะทุกคน อ่าเพื่อความปลอดภัย อันนี้ก็ซื้อซื้อได้มันเป็นแบบความสามารถนะ โอ้ สวัสดีเพื่อน เดี๋ยวเพื่อนคุ้มกันเราแป๊บนึงนะ เราขอเออซื้อเอ่ออาวุธก่อน อ่า เอาซื้ออาวุธไม่ได้ โอเค ซื้อได้ ซื้ออ่าปืนอะไรดีอ่ะ เออ อันนี้ปืนอาร์ค ซื้อปืนนี้แล้วกัน อ๋อ มันเป็น เอส เอ็ม จี นี่หว่า มา ผมว่าผมพร้อมแล้วว่ะ เอส เอ็ม จี เออ ระยะประชิดได้ ผมไม่รู้จากชื่อปืนไง ผมเลยไม่ ผม ผมไม่เห็นโมเดลปืน ผมเลยไม่รู้ว่าเป็นปืนอะไร โอ้ เดี๋ยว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  เยอะเยอะเยอะไปแล้ว มาดิ โอเค โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาจากไหนกันอะ อ๋อ ผมลืมบอกการเปลี่ยนปืนแต่ละครั้งมันใช้พันห้านะฮะ พันห้าแต้ม ผมว่าผมเปลี่ยนปืนดีกว่าวะ <laughs> ไม่ work อะจริง อ๋อ ผมโดนตี เดี๋ยวแป๊บนึงขอเลือกปืนก่อน มา ปืนนี้ก็ได้มา อันนี้เดี๋ยวผมเอ่อเก็บแต้มไว้ไว้ไปซื้อไอ้ไอ้นี่ดีกว่า เขาเรียกว่า buff นะ เป็น buff แบบว่า ต่างๆนะ อ๋อ เห็นแล้วเห็นแล้วแล้ว กระสุนมันน้อยจังอ่ะ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเยอะเยอะไปแล้ว เยอะไปแล้ว เยอะไป เออ เออ ผมติดทุกคนผมติดฮัลโหล แย่ละ อันนี้เวฟที่เท่าไหร่แล้วผมก็ ลืมนับ ช่างเหอะ ผมไม่ได้เอาปืนนี้มาเลยผมน่าจะเอาร้อยนัดผมมานะโอ้แย่ว่ะ เพราะว่าให้ป้อม ป้อมนี้ช่วยอะป้อมปืน เขาเรียกอะไรไม่รู้ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะตายจะตาย มันมีตัวอื่นด้วยนะทุกคนมันเป็นตัวใส่ชุดเกราะเออ อืม เอาว่ะเฮ้ยเดี๋ยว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  เอาดิ โอเค ใกล้จะจบแล้ว อีกไม่กี่ตัวเอง อันนี้คือบัฟอัตราการยิงซื้อมา เรียบร้อยวะอ๋อไออ๋อผมลืมไอ ค่าอันนี้มันไม่พอ มาไม่เป็นไร ผมเอ่อ อันนี้ไง วิ่งจะวิ่งไปเอากระสุนแป๊บนึง เว็บที่ห้าเหรอ ฆ่าซอมบี้ทั้งหมดเหรอกี่ตัวนะ ไม่รู้ โอ้มันเยอะเกินอ่ะ เออ โอ้เกือบตาย ข้างหลังเหรอ โอเค ส่วนมากเขาไปอยู่ข้างบนกันหมดนะทุกคนแต่ผมจะอยู่ข้างล่างเอง อะไรอ่ะ สวย เพราะว่าเว็บนี้ก็ easy ชิวๆนะทุกคน โอเค ได้บัฟนี้แล้วทุกคน อัตราการยิง จะยิงรัวขึ้น แต่ก็จะเปลืองกระสุนเยอะขึ้น อันนี้คือที่จัดเก็บกระสุน สองพันห้าร้อย โอเค ไปเพื่อน let's go ขอกระสุนแป๊บนึงนะ เฮ้ย เราจะเอาทำไมวะ เฮ้ย มันก็มีให้อยู่เนี่ย มา อัตราการยิงนะทุกคน เรามาดูว่ามันจะรัวขนาดไหน มันจะออกมาจากทางไหนอะ เว็บที่หกแล้ว อ๋อ นี่ไง โห โคตรรัว โอ้เดี๋ยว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  โอ้ยรัวมาก แต่กระสุนหมดไวมาก อุ้ยถ้าเป็นร้อยนัดนี่คือน่าจะ น่าจะโหดเอาเรื่องอะ <laughs> โคตรชอบอะโคตรรัวอะ โอ้ โอ้ เดี๋ยวผมว่าผมโอ๊ย ให้ตายเถอะ ยังไม่ได้ทันนี่เลย อ่า แป๊บนึงนะผมขอเปลี่ยนปืนแป๊บนึง มา มาได้ร้อยนัดผมกลับมาแล้วเว้ย เฮ้ย นี่ร้อยนัดอัตราการยิง เนี่ยโคตรโกงอ่ะทุกคน ผมแนะนำเลยร้อยนัดฮะ จริง สำหรับแบบว่า เอ่อ ยิงต่อเนื่อง มันมันมันเขาเรียกว่ามันไอ กระสุนมันเยอะแล้วแบบ บวกกับบัฟไออัตราการยิงคือแบบโคตรดีอ่ะ <laughs> ข้างบน เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวข้างบนมีคนล้มเหรอ อ้าวว่าเปลี่ยนแผนที่ว่ะทุกคน ว่าไม่รู้ แต่ที่รู้ๆเอ่อ โอ้สวัสดีฮะ ตรงนี้จะเป็นที่อัปเกรดปืนแต่ซึ่งมันยังอัปเกรดไม่ได้ ใช่ อันนี้ที่ฮิวแล้วก็ ไอ้นั่นอยู่ไหนอะ อันนี้เราซื้อแล้วเนี่ย บัฟไออัตราการยิง ไออ๋ออันนี้อันนี้ไม่ใช่อันนี้ reload เร็วไอรีไอ reload เร็วก็สำคัญนะทุกคน อันนี้ การจับเก็บกระสุน มาดิ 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 เออ โอ้ยเกือบตาย โอ้ยบอสเหรอ boss fight เหรอ เฮ้ยจริงด้วยจริงด้วย boss fight โอ้ โหทุกคนบอสว่ะ <laughs> เดี๋ยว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  โอ้ยผมล้ม แย่ละ เพื่อนใครก็ได้ช่วยด้วย Help me please โห ผมล้มอ่ะ มา โอเคถือว่าเพื่อนช่วยแล้วมา จัดการบอส โอ้ยแต่ซอมบี้พวกนี้มันก็น่ารำคาญนะเว้ย เนี่ยมันแบบว่ามันโอ้ยน่ารำคาญโคตร เพื่อนเพื่อนเพื่อน อ๋อเดี๋ยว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  ลุกเพื่อน โอ้ย reload ช้ามาก เดี๋ยวผมขอไปซื้อ buff ไอ้ reload เร็วก่อนโอ้เดี๋ยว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  มัน reload ช้าเออเดี๋ยวผมขอเอ่อ สวย ซื้อมาเลย reload เร็วฮะ เดี๋ยวมีเพื่อนล้มตรงนั้น Damage มันเบาอ่ะเดี๋ยวผม เอ่อแป๊บนึงนะ ไปเพื่อน อ๋อ ก็อยู่เฉยๆดิเออ เพื่อนชุบแทนแล้วไม่เป็นไร ผมจะตายแล้วเนี่ย แย่แล้ว ไอ้ตัวนี้แม่งอืดอ่ะคือมันคือมันมีเกราะด้วยไงทุกคน มันยังอัปเกรดปืนไม่ได้ มันเยอะเกินอ่ะ <laughs> เยอะปุยมุย ตัวเล็กๆเนี่ยลูกน้องมันน่ารำคาญ และอึดด้วยนะประเด็น โอ้โอ้ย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  โอ้ตายแน่ๆโอ้ยแป๊บนึง โอ้ผมจะตายแล้วโอ้ โอ้โอ้อยู่ไหนเนี่ย เยอะเกิน บอสใกล้ตายแล้วเออ ยิงมัน โอ้โหโอ้ยเดี๋ยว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  สวยชนะแล้ว เกือบตาย โอ้โห เอาล่ะทุกคนก็ให้เล่นให้เล่นเอ่อเขาเรียกว่าเล่นให้ดูประมาณนี้ก่อนเนาะก็ เป็นเกมแบบว่าที่สนุกเลยล่ะเป็นด่านที่สนุกเลยนะเกมเนี้ยเออด่านเนี้ยคือแบบ โหแต่ซอมบี้อึดโคตร <laughs> โอเคครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมนะครับผมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยแล้วมาเจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายไปแล้ว